แจ๊ส ชวนชื่น แจงปมหลังถูกสงสัยเลี้ยงเจแปน หลิว ไม่เท่าแตงโมแตงไทย เคลียร์ชัด แจ๊ส ชวนชื่น แจงปมหลังถูกสงสัยเลี้ยงเจแปน หลิว ไม่เท่าแตงโมแตงไทย หลังจากที่แจ๊ส ชวนชื่นได้เปิดตัวว่ามีลูกอีกสองคน ก็คือเจแปนและหลิวไปเมื่อหลายปีก่อน แต่แฟนๆก็ไม่ค่อยได้เห็นแจ๊สและแจงพูดถึงหรือลงรูปลูกทั้งสองคนเท่าแตงโมและแตงไทย แถมยังมีหลายคนสงสัยว่าได้ดูแลลูกทั้งสองดีเท่าแตงโมกับแตงไทยหรือไม่ ล่าสุดแจ๊สและแจงก็ได้เคลียร์ชัดถึงประเด็นที่หลายคนสงสัยเรื่องเจแปนและหลิว ถึงเรื่องการศึกษาและการดูแลในช่อง ยูทูป ของตัวเอง ซึ่งแจ๊สและแจงก็ได้พูดเคลียร์ชัดถึงเรื่องนี้ โดยมีเจแปนนั่งพูดคุยกับพ่อและแม่ด้วย โดยแจ๊สได้พูดถึงลูกอีกสองคนอย่างเจแปนและหลิวว่า ตอนนี้หลิวไปเรียนศรีสะเกษก็เลยไม่ค่อยได้เห็น ซึ่งแจ๊สก็มีหน้าที่ทำงานดูแลกันไป ส่วนเจแปนก็เหมือนแจ๊สหัวดื้อ ถ้าไม่เรียนก็จะไม่ให้ตังค์ ก็ปล่อยให้ลูกได้ไปชีวิตหาเงินใช้เอง จะได้รู้ว่าเป็นอย่างไร จะได้รู้ว่าทำไมพ่อถึงอยากให้เรียนสูงๆ เพราะเราเคยเป็นวัยรุ่นมาก่อน ก็เลยปล่อยให้เขาใช้ชีวิตสุดโต่งไปเลย ตังไม่ให้ ถ้าเจ็บป่วยก็ช่วย ซึ่งแจงก็เสริมว่าแต่แจ๊สดุจริง ไม่ให้คือไม่ให้จริงๆ และหลายคนถามว่าทำไมแตงโมแตงไทยถึงได้เรียนอินเตอร์ ก่อนที่แจงจะให้เจแปนบอกกับทุกคนว่าเจแปนก็ได้เรียนโรงเรียนเอกชนชื่อดังแต่ละที่ราคาไม่ถูกเลย และแจงเป็นคนพาไปสมัครเองด้วย ตอนที่มีเจแปนกับหลิวเป็นช่วงที่แจ๊สมีเงินแล้ว ก็ให้ลูกเรียนที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่เจแปนจะเหมือนแจ๊สอิดออดเรื่องเรียนก๊อปทุกอย่างที่ไม่ดีของพ่อไป และเจแปนเคยไปบอกครูว่าพ่อผมไม่เรียนก็ยังทำงานมีเงินได้ ซึ่งตอนนั้นเขายังเป็นวัยรุ่นยังไม่เข้าใจ แล้วเจแปนก็โดนไล่ออก แจงเลยมองว่าหาพวกสายอาชีพเอาไว้ให้ เพราะอย่างน้อยก็จะได้มีอาชีพติดตัว ก็เลยให้เจแปนบินไปเรียนที่อังกฤษ ซึ่งแจงเล่าให้ฟังว่า ตอนนั้นลูกอายุ สิบหก สิบเจ็ด แจงทำให้เต็มที่ ตอนนั้นไปอยู่ที่เมืองออกฟอร์ด เมืองของการศึกษา แจงบินไปส่งถึงบ้าน host ไปได้แค่เดือนเดียว host โทรมา บอกว่ามาช่วยรับกลับไปหน่อยได้ไหม ก่อนที่เจแปนจะสารภาพว่า host คงดูแลไม่ไหว ทำนิสัยคนไทยกลับบ้านดึกๆไม่เป็นเวลา ไม่ทำตามกฎของเขา และแจงก็เล่าต่อว่า โทรไปปรึกษาพี่ที่สนิทกันที่ลอนดอน เขาก็ให้เจแปนไปอยู่กับเขา ไปอยู่ลอนดอนไปกินข้าวเขาหมดตู้ ดูดบุหรี่ในบ้านเขา กินข้าวเสร็จไม่ล้างจาน ซึ่งแจงยืนยันว่าเจแปนอยากได้คือได้ทุกอย่างจริงๆ ทิ้งบัตรเครดิตไว้ให้หนึ่งใบ วงเงิน สามหมื่น บาท และให้เงินใช้วันละสิบปอนด์เป็นเงินแยกอีกต่างหาก บัตรเครดิตเต็มทุกเดือนก็เลยตัดบัตร เจแปนก็มาบอกว่าไม่อยากเรียน เหนื่อย อยากกลับบ้าน อยากกลับไปอยู่ที่ไทย กลับมาก็ไปสมัครเรียน และแจ๊สก็เล่าต่อว่าเป็นครั้งแรกที่โกรธลูกและทำอะไรรุนแรงแบบนั้น นั่นคือการปาแก้ว เพราะลูกไม่ยอมไปเรียนโกรธมาก โกรธที่สุด แจงก็ไปคุยกับเจแปนให้ว่าอยากให้เรียนไปด้วย เพราะการศึกษาสำคัญที่สุด ถ้าไม่มีความรู้ก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆ และให้เรียนทำเพลงไปด้วย ก็ไปจ่ายค่าเรียนให้ สามหมื่น กว่าบาท แต่สุดท้ายเจแปนไปลาออกจากโรงเรียน แจงโกรธมาก ก็บอกเจแปนว่าถ้าเรียนหนังสือจะได้ทุกอย่าง เรียนมหาลัยจะออกรถให้คันหนึ่ง ก็เลยให้ไปใช้ชีวิต ผ่านไปสักพักสักหน้ามาหมดเลย แต่พอลูกได้ไปใช้ชีวิตด้วยตัวเอง ก็โทรมาบอกว่าเหนื่อย ก็เลยบอกให้ลูกกลับมา ก็เลยให้ไปเรียนกศน.และอยากให้ไปอยู่เมืองนอกเหมือนเดิม อยากให้ไปทำงานที่นู่น ก่อนที่แจงจะบอกว่า ก่อนที่แจงและแจ๊ดบอกให้ลูกไปลบรอยสักที่หน้า ส่วนอื่นไม่ว่าอยากจะสักก็สัก เรียกว่าเป็นการเคลียร์ประเด็นที่หลายคนสงสัยในการเลี้ยงดูลูกของแจ๊ดและแจง ซึ่งเจ้าตัวยืนยันว่าดูแลลูกทั้งสี่คนอย่างเท่าเทียม ไม่ได้รักใครมากกว่าหรือน้อยกว่าอย่างที่หลายคนเข้าใจ